แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ ถึงผู้ติดตามทุกคนที่รัก เพจชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเดิมของเราได้ถูกปิดตัวลงไปแล้ว แต่เรื่องราวของลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไป และผมก็ยังคงบ้าคลั่งไม่เปลี่ยนแปลง ขอเชิญชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งที่เพจใหม่นี้ ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลภาคสอง มาร่วมเดินทางกับความบ้าคลั่งครั้งใหม่ไปด้วยกันนะครับ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะฮะ พร้อมจวดไปด้วยกัน สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ช่องแอนฟิลด์นะครับหงแดงหันชื่อเคียซ่าพ้นทีมลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเผยเหตุผลสุดพีคที่ทำเอาแฟนบอลต้องอึ้ง โอ้ยแต่สิตัวเนาะกำลังเล่นดีพี่น้องเอ่ยหมดสิทธิ์ลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยบ่เป็นหยังพี่น้องไปฟังเหตุผลแนวว่ามันเป็นหยังครับสะเทือนวงการลูกหนังนะครับเมื่อลิเวอร์พูลประกาศรายชื่อ ยี่สิบห้า ขุนพลชุดทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปรากฏว่าไม่มีชื่อของเฟเดริโกเคียซ่าสตาร์ทีมชาติอิตาลี ทั้งที่เป็นกำลังสำคัญลงเล่นในลีกครบทุกนัดนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลสร้างความประหลาดใจและคำถามตัวโตๆให้กับแฟนบอลทั่วโลกนะครับ เบื้องลึกกฎเหล็กยูฟ่าและตลาดนักเตะที่ดุเดือด เบื้องหลังการตัดสินใจสุดช็อกนี้นะครับไม่ใช่เรื่องฟอร์มการเล่นแต่เป็นกฎ homegrown ของยูฟ่าที่เปรียบเสมือนกำแพงเหล็กโดยจำกัดผู้เล่นที่ไม่ใช่ homegrown หรือนักเตะที่ไม่ได้ฝึกฝนในประเทศไว้สูงสุดเพียง สิบเจ็ด คน ตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับหงแดงเดินหน้าเสริมทัพอย่างบ้าคลั่งคว้าแข้งต่างชาติระดับท็อปเข้าสู่ทีมเป็นว่าเล่นไม่ว่าจะเป็นฟอเรนเวียตจิมมี่ฟิมปงไปจนถึงจอร์จี้มามาร์ดาชิวลีและฝั่งสุดท้าย ที่ทำให้โควต้าเต็มจนล้นคือการทุ่มเงินเป็นสถิติสโมสรคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักมาล่าตะข่ายในวันปิดตลาดการซื้อขายนักเตะพอดิบพอดี พลิกโผดันดาวรุ่งเอ็นคูโมฮาแจ้งเกิดเวทียุโรปแต่ในความผิดหวังของเกียซ่ากลับกลายเป็นโอกาสแจ้งเกิดครั้งสำคัญของลิโอเอ็นคูโมฮาวันนี้คิดในวัยเพียง สิบเจ็ด ปี ที่ถูกกุนซืออาร์เนอร์สล็อตใส่ชื่อเข้ามาแทนที่แบบหักปากกาเซียน เจ้าหนูเอ็นกูโมฮาโชว์ฟอร์มร้อนแรงตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นและได้แจ้งเกิดเต็มตัวด้วยการลงมาเป็น super sub ซัดประตูชัยเหนือนิวคาสเซิลในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีก แม้ตามกฎนักเตะดาวรุ่งจะสามารถลงทะเบียนในลิสต์บีได้แต่เนื่องจากเอ็นกูโมฮาเพิ่งย้ายจากเชลซีได้ไม่นานทำให้ยังไม่เข้าเกณฑ์ดังกล่าวสโมสรจึงต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ด้วยการลงทะเบียนเขาในลิสต์ เอ หรือทีมชุดใหญ่โดยตรงสะท้อนเห็นว่าสโมสรและผู้จัดการทีมเชื่อมั่นในฝีเท้าของเด็กคนนี้มากเพียงใด งานนี้แม้ว่าจะเป็นข่าวร้ายสำหรับเคียซ่านะครับแต่ก็เป็นบทพิสูจน์ความสำคัญของดาวรุ่งดวงใหม่อย่างเอ็นกูโมฮาที่กำลังจะได้รับโอกาสให้เฉิดฉายบนเวทีที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปนะฮะโอ้โห โอ้ยสิตนเคียซ่าเด้พี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่เป็นหยังดอกครับในศึกพรีเมียร์ลีกยังมีหลายนัดให้ได้ลงอยู่ดอกครับเธอก็กำลังดีขึ้นครับสภาพร่างกายดีขึ้นฟอร์มก็ดีขึ้นส่วนเอ็นกูโมฮาได้โอกาสแล้วเด้อน้องหลาจัดเต็มๆเอาให้มันดีๆเอาให้คักๆสู้ไปน้ำกัน ข่าวดีแฟนหงแดงร้าวฉานพาเลตตัดใจขายเกฮีลดแหลกปูทางหงแดงซิวตัวมกราคม ซิวตัวอันราคาเครื่องหนึ่งพี่น้องหวานเจี๊ยบเลยปัตตานี วันในเผยนะครับว่าดิอีเกิลแตกหักหนักกุนซือคู่ลาออกส้มหล่นใส่ลิเวอร์พูลจอกคว้าตัวประกันหลังเป้าหมายหลักในราคาช็อกโลกเพียง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะฮะ มึงบ่ขายราคานี่บ่ได้หยังในบัตตานีพวกกูสิบ่เอาแล้วบัดนี้ โอกาสทองของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับกลับมาเปิดกว้างอีกครั้งแบบไม่คาดฝันในการไล่ล่าลายเซ็นของประกันหลังเป้าหมายหลักมาเกฮีหลังสถานการณ์ภายในสโมสรคริสตัลพาเลซต้นสังกัดกำลังระอุถึงขีดสุดเพราะพร้อมตัดใจขายในเดือนมกราคมนี้ด้วยราคาที่ถูกลงอย่างน่าใจหาย จาก ห้าสิบ สู่ ยี่สิบห้า ล้าน ดีลล่มที่กลายเป็นโอกาสทอง แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับอย่างฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานมาว่าค่าตัวของเกฮีจะดิ่งลงมาเหลือเพียง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในตลาดหน้าหนาวนี้จากเดิมที่พาเลซเคยตั้งราคาสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ในวันปิดตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ย้อนกลับไปวัน deadline อันดุเดือดดีลเกือบจะลุล่วงอยู่แล้วแต่การยืนกรานของลิเวอร์พูลที่จะจ่ายเงินไม่เกิน สามสิบห้า ล้านปอนด์ประกอบกับพาเลซที่หาตัวแทนไม่ทันทำให้ทุกอย่างต้องพังคลืนลงในนาทีสุดท้ายแต่ว่าบัดนี้นะครับลมได้เปลี่ยนทิศ เมื่อรอยร้าวภายในสโมสรได้เปิดประตูให้ลิเวอร์พูลกลับมาอีกครั้งในราคาที่เย้ายวนกว่าเดิมและเป็นโอกาสที่พวกเขาต้องรีบคว้าไว้ก่อนที่สโมสรอื่นจะกระโดดเข้ามาร่วมวงแย่งชิงนะฮะโอ้ยฮาลาฟาวเด้อเดือนมกราคมบอกเรียวมาดริดกับบอกบาซ่ามันมาแล้วพี่น้องจี้หูดากอยู่สั่น ระเบิดเวลาในแคมป์กุนซือบอร์ดแตกหัก เบื้องหลังการลดราคาแบบไม่น่าเชื่อนี้คือระเบิดเวลาภายในแคมป์ดีอีเกิลโดยมิกบราวน์อดีตแมวมองผู้กว้างขวางในพรีเมียร์ลีกยืนยันว่าสถานการณ์ของเกฮีได้สร้างความตึงเครียดอย่างหนักจนโอลิเวอร์ การ์เนอร์ผู้จัดการทีมไม่พอใจอย่างรุนแรงและอาจตัดสินใจอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ สถานการณ์มันเลวร้ายมากการ์เนอร์ไม่มีความสุขถึงขั้นขู่ว่าจะลาออกบราวน์กล่าวประธานสโมสรตัดสินใจสวนทางกับความต้องการของเขาโดยตรงนี่คือสถานการณ์ที่ผู้จัดการทีมคนไหนก็รับไม่ได้การที่สโมสรเลือกปล่อยเอเบริซี่เอเซ่แต่กลับรั้งตัวเกฮีไว้ตอนแรกสวนทางกับแผนที่วางไว้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ผู้จัดการทีมและบอร์ดบริหารเดินทางมาถึงจุดแตกหักและนี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้พาเลซต้องยอมขายเกฮีออกจากทีมในที่สุด ตลาดการซื้อขายตั้งแต่เดือนมกราคมนี้จึงน่าจับตามองอย่างยิ่งว่าบทสรุปของมหากาพย์นี้จะลงเอยอย่างไรและลิเวอร์พูลจะสามารถปิดดีลที่พลาดไปได้อย่างสมบูรณ์แบบหรือไม่นะฮะ บ่ยั่งดอกครับเดือนมกราคมนี่ตลาดรอบนี้บ่ยั่งดอกครับผมว่าขายแท้ๆแหละครับบ่ขายมึงก็บ่ได้หยังเลยบักพาเลทเอ้ย ด่วนมันมาอีกแล้วพี่น้องมันมาอีกแล้วบักเรียลมาดริดเรอัลมาดริดจ้องคว้าเอ็นกูโมฮาดาวรุ่งพุ่งแรงลิเวอร์พูลหลังเจ้าตัวฝันคว้าบัลลังก์ดอร์ มึงบ่ต้องย้ายไปเรอัลมาดริดก็ได้บัลลังก์ดอร์อยู่กับลิเวอร์พูลก็ได้ตอนนี้มันบ่ได้อันด้อยไปกว่าเรอัลมาดริดเลยลิเวอร์พูลเฮาพี่น้องเอ่ยสะเทือนแอนฟิลด์นะครับราชันชุดขาวจ้องฉกวรรณกิจหงแดงเจ้าหนูมหัศจรรย์ฝันไกลถึงบัลลังก์ดอร์ บัลลังก์แชมป์ยุโรปสั่นสะเทือนเมื่อเรอัลมาดริดมหาอำนาจลูกหนังแห่งสเปนตกเป็นข่าวใหญ่ว่ากำลังจับตาสถานการณ์ของลีโอเอ็นกูโมฮาปีดดาวรุ่งพุ่งแรงของลิเวอร์พูลแบบตาไม่กระพริบเจ้าหนูในวัย สิบเจ็ด ปีระเบิดฟอร์มสุดร้อนแรงจนกลายเป็นที่จับตามองของวงการฟุตบอล แจ้งเกิดเต็มตัวจากปรีซีซั่นสูงหน้าประวัติศาสตร์ แม้จะเป็นที่รู้จักในฐานะดาวเด่นทีมชาติอังกฤษชุดเล็กแต่เอ็นกูโมฮาได้ประกาศสักดาให้โลกได้จดจำในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาด้วยผลงานสองประตูกับสองแอสซิสต์และสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่จารึกชื่อเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลได้สำเร็จในเกมเฉือนชัยชนะนิวคาสเซิล ก่อนวันเกิดอายุ สิบเจ็ด ปีเพียงไม่กี่วัน ฟอร์มน่าทึ่งนี้ส่งผลให้เขามีชื่อในทีมชุดใหญ่ของอาร์เนอ สล็อตอย่างต่อเนื่องและกุนซือชาวดัตช์ก็พร้อมให้คำมั่นว่าจะเปิดทางให้ดาวรุ่งรายนี้ได้โชว์ฝีเท้าต่อไป ฝันให้ไกลไปให้ถึงผมจะคว้าบัลลงดอร์ สิ่งที่ทำให้ราชันชุดขาวหันมาจับจ้องคือความทะเยอทะยานอันแรงกล้าของอดีตเด็กบ้านเชลซี ที่เคยประกาศเป้าหมายสูงสุดในอาชีพการค้าแข้งอย่างไม่เกรงกลัว ผมเชื่อจริงๆว่าสักวันหนึ่งผมจะคว้าบัลลงดอร์ได้เอ็นกูโมฮากล่าวผมอยากถูกจดจำในฐานะหนึ่งในผู้เล่นที่เก่งที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์คำประกาศสิทธิ์นี้เองได้ไปเข้าหูยักษ์ใหญ่แห่งสเปนโดยสื่อชื่อดังอย่างดิวซ่าเซนทันรายงานมาว่าเอ็นกูโมฮามีใจกับเรอัลมาดริดและได้กลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายเสริมทัพของทีมในอนาคต ซึ่งนอกสนามของแดนเร่งเครื่องต่อสัญญาซาลาติวเข้มสถานการณ์นี้ทำให้ลิเวอร์พูลอยู่นิ่งไม่ได้โดยมีรายงานว่าหงแดงกำลังเร่งเจรจาเพื่อมอบสัญญาฉบับใหม่ หวังรั้งเพชรเม็ดงามเม็ดนี้เอาไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปท่ามกลางกระแสข่าวที่โหมกระหน่ำอนาคตของเขาจึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจครั้งสำคัญ ขณะเดียวกันรุ่นพี่คนสำคัญอย่างโมซาลาห์ก็ได้เข้ามาให้คำแนะนำอันล้ำค่าแก่ดาวรุ่งรายนี้โดยเตือนให้หลีกหนีจากโลกโซเชียลมีเดียที่อาจทำลายสมาธิ ผมบอกเขาว่าเลิกเล่นโซเชียลมีเดียซะ ซาลาห์กล่าว อนาคตของเขาขึ้นอยู่กับว่าเขาจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร นักเตะบางคนรุ่งเร็วเกินไป และพวกเขาก็เจอปัญหา ซาลาห์ยังย้ำเตือนให้เอ็นกุมฮาถ่อมตัวและทำงานให้หนัก ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญสู่การเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมในอนาคต บทสรุปของมหากาพย์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ลิเวอร์พูลจะรั้งสมบัติอันล้ำค่าชิ้นนี้เอาไว้ได้หรือไม่ หรือเรอัลมาดริดจะใช้มนต์เสน่ห์ดึงดูดดาวรุ่งผู้ฝันไกลไปครองได้สำเร็จ วงการลูกหนังต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับ โอ้ยบ่ต้องย้ายไปเรอัลมาดริด อันอยู่ลิเวอร์พูลก็ได้บัลลังก์ดอร์คือกันนั่นล่ะ ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็บ่ได้ด้อยไปกว่าเรอัลมาดริดเลย อีหลีครับพี่น้อง บอกเอ็นกูหามันบ่ไปหรอกครับ อยู่นี่แหละครับ เสื้อผมนี่ไปให้โง่ยัง ต้องเร่งฟอร์ม ฮามันชี้เคอร์เกตมีโอกาสเสียตำแหน่งตัวจริงกับโรโบ ดีดีฮามันนะครับตำแหน่งกองกลางลิเวอร์พูลเชื่อว่ามิลาเคอร์เกตแบ็กซ้ายคนใหม่ของหงแดงมีโอกาสที่ถูกเจ้าของตำแหน่งเดิมอย่างแอนดี้โรเบอร์สัน กลับมาทวงบัลลังก์คืนได้ หากยังไม่พัฒนาฟอร์มการเล่นให้ดีกว่าเดิมนะครับ เคอร์เกตย้ายจากบอร์นมัธมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลโดยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ และในสองเกมแรกเขาก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาและแสดงถึงความผิดพลาด แม้จะได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดเมื่อปีที่แล้วก็ตามนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเกมล่าสุดที่เอาชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ เคอร์เกตได้เรียกฟอร์มเก่งกลับขึ้นมาในทันทีและได้รับคำชื่นชมอย่างมากแต่ฮามันก็มองว่าหากดาวเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปียังไม่สามารถรักษาผลงานเอาไว้ได้ นั่นทำให้โรเบร์ตสันก็พร้อมที่จะมาเสียบแทนในทันที อดีตกองกลางเลือดเบียร์นะครับกล่าวว่าแอนดี้โรเบร์ตสันโชคไม่ดีอยู่ สองสาม ครั้งในฤดูกาลที่แล้ว และสโมสรก็ดึงตัวผู้เล่นคนอื่นเข้ามาซึ่งก็ถือว่ายุติธรรมดีส่วนเคอร์เกตเริ่มต้นกับเกมอาร์เซนอลได้ไม่ดีนักแต่ในครึ่งหลังเขาเริ่มเล่นได้ดีขึ้นและดูเหมือนจะเริ่มลงตัวมากขึ้น เขาเข้าสกัดได้ดี สองสาม ครั้งในการเจอกับโนนี่มาดูเอเก้เราคงต้องรอดูกันต่อไปแต่โรเบอร์สันก็ยังคงเป็นตัวเลือกเสมอ เคอร์เกตไม่ได้เป็นแบ็กซ้ายที่เร็วที่สุดมันน่าสนใจที่ดูว่าเขาจะเล่นได้ดีแค่ไหนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเพราะทุกครั้งที่เขาถูกบอลโด่งโยนข้ามหัวเขามักจะมีปัญหา มันก็เหมือนกับเกมบอร์นมัธและคริสตัลพาเลซเขาต้องปรับปรุงเกมรับเขาแค่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีดังนั้นเราต้องรอดูกันต่อไปเขาเก่งมากในการเล่นเกมรุกแต่หน้าที่หลักของเขาคือการป้องกันและในครึ่งแรกกับอาร์เซนอลผมไม่ชอบสิ่งที่เห็นในบางสถานการณ์ฮามันกล่าวทิ้งท้าย เตรียมเสียงให้พร้อมฮามันแนะเดอะคัพต้อนรับเทนเยี่ยงวีรบุรุษ ดีมาฮามันนะครับตอนนั้นห้องเครื่องของลิเวอร์พูลออกมาแนะนำให้บรรดาสาวกเดอะคัพต้อนรับการกลับมายังแอนฟิลด์ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมแบบวีรบุรุษแม้แข้งรายนี้จะสร้างความเจ็บช้ำด้วยการย้ายไปยังเรอัลมาดริดเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็ตามนะฮะ สีต้อนรับอันจังไดก็สร้างเถาะเขากับเพื่อผ้าอันลิเวอร์พูลคว้าแชมป์แล้วพี่น้องเอ้ยลืมเลื่อมไปซะผมขี้คร้านเว้าอเล็กซานเดอร์โนนะครับตัดสินใจยุติเส้นทาง ยี่สิบ ปีกับลิเวอร์พูลโดยการไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่และย้ายไปเรอัลมาดริดในราคา แปด ล้านปอนด์ซึ่งสร้างความไม่พอใจกับแฟนบอลเดอะค็อปเป็นอย่างมากแต่ดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีจะได้กลับมาที่แอนฟิลด์ครั้งในฐานะคู่แข่งที่จะต้องมาเยือนหงส์แดงในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อย่างไรก็ตามนะครับฮามันอดีตกองกลางชุดแชมป์ยุโรปปี สองพันห้า ยืนยันว่าอเล็กซานเดอร์โนควรได้รับการต้อนรับที่ดีจากแฟนบอลเดอะค็อปโดยระบุว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจะได้รับเสียงตอบรับที่หลากหลายจากวิธีที่เขาย้ายออกจากสโมสร ผมว่าเขาจะได้รับการต้อนรับที่ดีผมคิดว่าเขาสมควรได้รับการต้อนรับอย่างวีรบุรุษ เขาเป็นที่รักของเมืองทุ่มเททุกอย่างมาตลอดสิบปีและไม่เคยทำให้สโมสรต้องเสียเงินแม้แต่สตางค์เดียว แม้จะย้ายออกไปแบบไร้ค่าตัว เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากในช่วงแรกๆแฟนบอลอาจยังเลที่จะยอมรับเขาเพราะหลายคนไม่พอใจกับการจากไปของเขาแต่ลิเวอร์พูลคิดถึงเขาแน่นอนเขาเป็นเพลย์เมคเกอร์ในตำแหน่งแบ็คขวาในขณะที่โดมินิก ซบอสไลสามารถทำหน้าที่นั้นได้ แต่ผู้เล่นอย่างเจมี่ฟิมปงและคอนเนอร์บาร์รี่กลับทำไม่ได้ ผมเชื่อว่าจะมีบางครั้งที่ผู้คนตระหนักว่าพวกเขาคิดถึงเขาและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงควรได้รับการต้อนรับอย่างวีรบุรุษผมกลัวว่าเขาจะไม่ได้รับการต้อนรับที่ดีนักแต่ผมหวังว่าเขาจะได้รับการต้อนรับที่ดีฮามันกล่าวทิ้งท้าย ด่วนลิเวอร์พูลเจอศึกหนักเรอัลมาดริดจ้องฉกเกฮีร่วมทัพแบบไร้ค่าตัว โอ้ยบักนี่มึงสิบ่ลงทุนอีหยังแน่กับเขาแน่นอนอาทิตย์มีแต่เอาจะเอาฟรีจะเอาฟรีโว้ยบ่ได้แดกพวกกูดอกพวกกูสิซื้อเดือนมกราคมนี่ล่ะ หงแดงหนาวนะครับเมื่อราชันชุดขาวจ้องฉกเกฮีตัดหน้าแบบไร้ค่าตัว แม้ตลาดซัมเมอร์จะปิดฉากลงอย่างสุดยิ่งใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลโดยการทุ่มเงินทุบสถิติพรีเมียร์ลีกถึงสองครั้งซ้อน คว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิชักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์และฟลอเรนเวียตหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์มาเสริมกลางได้สำเร็จแต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นกลับมีพายุลูกใหม่ที่กำลังก่อตัวอย่างเงียบๆเป้าหมายสำคัญในแนวรับอย่างมาร์คเกฮีกัปตันทีมคริสตัลพาเลซที่จ่อย้ายซบถิ่นแอนฟิลด์เต็มแก่กลับต้องฝันสลายลงในวันสุดท้ายของตลาดการนักเตะ เบื้องหลังดีลร่มสถานแอนเวล ส่วนเหตุสำคัญก็มาจากโอลิเวอร์ กาเนอร์กุนซือพาเลซที่ยื่นคำขาดขู่ลาออกหากสโมสรปล่อยตัวเกฮีออกไปโดยที่ยังหาตัวแทนไม่ได้หลังจากพลาดเป้าหมายอย่างอีกอร์ฮูลิโอที่โดนเวสต์แฮมปาดหน้าไปในช่วงโค้งสุดท้าย ดิวจึงล่มลงอย่างกระทันหันท่ามกลางรายงานว่าตัวนักเตะหัวเสียอย่างหนักและปฏิเสธที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ทันทีเกมพลิกราชันชุดขาวโผล่ร่วมวงสถานการณ์ล่าสุดกับเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมสำหรับหงแดงเมื่อเดลี่เทเลกราฟตีข่าวใหญ่ว่าเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งสเปนกำลังจับตาสถานการณ์นี้อย่างไม่กระพริบตาและพร้อมจะใช้กฎบอสแมนเข้าเจรจาล่วงหน้ากับเกฮีได้ในทันทีในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก เพื่อดึงตัวมาร่วมทัพแบบฟรีๆหลังหมดสัญญา ฟรีอีกแล้วบางนี้มันมาของฟรีพี่น้องนี่คือข้อได้เปรียบสำคัญที่ลิเวอร์พูลไม่มีเนื่องจากกฎพรีเมียร์ลีกทำให้พวกเขาไม่สามารถเจรจาล่วงหน้าได้เหมือนกับทีมจากต่างแดน ไม่ใช่แค่เกฮีศึกนอกสนามที่ต้องจับตายิ่งไปกว่านั้นราชขาวยังคงจับตาสถานการณ์ของอิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังของลิเวอร์พูลอีกรายที่กำลังจะหมดสัญญาพร้อมกันในปี สองพันหก เช่นกัน ความเคลื่อนไหวของเรอัลมาดริดครั้งนี้จึงเป็นเหมือนการสาดน้ำมันเข้ากองไฟ สานต่อมหากาพย์การชิงไหวชิงพริบนอกสนามของทั้งสองสโมสรที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับกรณีของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนและดูเหมือนว่าสงครามนี้จะยังคงไม่จบลงง่ายๆนะฮะโอ้ โอ้ยกูละเมิดมึงมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องให้เวลาเขายูเลนนาเกลสมันมั่นใจฟอเรนเวียตรุ่งกับลิเวอร์พูล รอชมได้เลยเอาหัวเป็นประกัน ยูเลียนนาเกลสมันนะครับกุนซือทีมชาติเยอรมนีฟันธงฉับฟอเรนเวียตไปได้สวยกับลิเวอร์พูลแน่นอนชี้ที่ผ่านมาฟอร์มก็ไม่ได้ถึงกับเลวร้าย ยูเลียนนาเกลสมันนะครับโค้ชทีมชาติเยอรมนีแสดงความเชื่อมั่นว่าฟอเรนเวียตกองกลางตัวรุกคนเก่งของทีมจะไปได้สวยกับลิเวอร์พูล ต้นสกัดใหม่อย่างแน่นอนถึงแม้ฟอร์มช่วงต้นฤดูกาลนี้ยังไม่เป็นที่น่าพอใจก็ตาม เวียตได้ย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซบลิเวอร์พูลโดยค่าตัวมหาศาลแต่ยังคงไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้ในเกมลีกสามนัดแรกของฤดูกาลจนเริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งนาเกลสมันก็มองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะนักเตะทุกคนจำเป็นต้องใช้เวลาปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ ตอนนี้ทัพอินซีเล็กนะครับมีโปรแกรมออกไปเยือนสโลวาเกียทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม เอ นัดแรกวันพฤหัสบดีที่สี่กันยายนนี้ฟลอร์เป็นหนึ่งในนักเตะที่สำคัญที่สุดของเราเขาไม่ใช่นักเตะหมายเลขสิบแบบคลาสสิกที่แค่ต้องการครอบครองบอลแต่เขายังขยับเคลื่อนที่และทำงานหนักมากนางเกลสมันกล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อวันพุธที่สามกันยายนช่วงก่อนที่เขาจะย้ายทีมมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาเพราะเขาต้องคิดหลายอย่าง ผลงานของเขาที่ลิเวอร์พูลจนถึงตอนนี้อาจยังไม่โดดเด่นมากแต่ก็ไม่ได้แย่เช่นกันที่เลเวอร์คูเซ่นเขาเป็นซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งที่ทุกสายตามุ่งไปที่เขาแต่ตอนนี้ที่ลิเวอร์พูลเขาเป็นหนึ่งในเหล่าซูเปอร์สตาร์ของทีมทำให้ความกดดันและความคาดหวังกระจายไปยังนักเตะอื่นๆมันเป็นเรื่องปกติที่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวทั้งสโมสรใหม่ลีกใหม่วัฒนธรรมใหม่เขาจะมีเกมที่ยอดเยี่ยมแน่นอนเขาจะทำประตูและแอสซิสต์ได้แน่และเขาสามารถเริ่มต้นทำสิ่งนั้นกับเราในวันพรุ่งนี้เลย ก็เป็นกำลังใจให้เช่นเคยนะฮะผมแอดมินเม้งเนี่ยชื่นชอบมากนะครับฟลอเรนเวียตยังไงมาแน่นะครับรอกันสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สี่กันยายนนะครับ มื้อนี้อันผู้ใดในมึงคลิปนี้ขอให้รวยขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับเด้อซอยแซ่ซอยหยังให้กันในเด้อตอนนี้วิวหายไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยหักกันสอบกันกระแซ่ให้กันในเด้อแล้วก็มาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ